พี่คิดยังไงกับคำว่าไม่มีใครรวยจากการเป็นลูกจ้างคะโอเคครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันก็ถูกนะครับแต่ว่ามันถูกแค่ครึ่งเดียวครับไม่ได้ถูกทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มองได้ทั้งสองมุมครับคุณจะมองว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจไอ้คำว่ารวยกันครับว่าเฮ้ยไอ้คำว่ารวยเนี่ยมันต้องมีเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ารวยนะครับซึ่งถ้าเอาตามความรู้สึกเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าก็รวยแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับบางคนไม่มีหนี้มีเงินกินใช้โดยไม่ขาดมือเนี่ยก็ถือว่ารวยแล้วซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนนะครับมันไม่ผิดที่คุณจะมองตัวเองยังไงแต่ถ้าเอาตามตำราจริงๆเนี่ยคำว่ารวยคือคุณต้องมีรายได้สามล้านบาทต่อปีหรือ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปถึงจะเรียกว่ารวยครับส่วนคำว่าเศรษฐีคือคุณต้องมีทรัพย์สินสุทธิสามสิบล้านบาทขึ้นไปคือเอาทรัพย์สินกับหนี้สินเนี่ยครับเอาเอาเอาไอ้หนี้สินเนี่ยมาลบกับทรัพย์สินก่อนนะครับแล้วถ้าเหลือออกมานะครับคงเหลือออกมาสามสิบล้านบาทถือว่าคุณเป็นเศรษฐีครับส่วนคำว่าอิสรภาพทางการเงินนะครับคือการที่คุณมีรายได้ที่คุณไม่ต้องทำงานนะครับมีรายได้เป็น passive income ที่มันครอบคลุมรายจ่ายต่อเดือนของคุณนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณมีบ้านเช่าคุณมีคอนโดและคุณปล่อยเช่าได้นะครับรวมกันได้ ห้าหมื่น บาทแต่คุณกินใช้แค่เดือนละประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น บาทอย่างเงี้ยนะครับนั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องทำงานคุณก็มีเงินกินเงินใช้นึกออกไหมนั่นหมายความว่าคุณเป็นอิสรภาพทางการเงินแล้วครับคุณไม่ต้องทำงานคุณก็อยู่ได้นะครับซึ่งอิสรภาพทางการเงินเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องรวยหรือไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐีคุณก็สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ครับแต่คำถามคือแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่ลูกจ้างจะมีรายได้สามล้านบาทต่อปีขึ้นไป คำตอบคือเป็นไปได้ครับแต่คุณต้องอยู่ในสองเงื่อนไขนี้ครับหนึ่งคือคุณต้องเป็นลูกจ้างที่รับค่าตอบแทนตามผลงานไม่ใช่รับค่าตอบแทนตามเวลาครับเช่นสมมุติคุณเป็นเซลล์นะครับเซลล์เนี่ยเขาจะรับค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นจากยอดขายที่ทำได้ถูกไหมครับสมมุติว่าคุณเป็นเซลล์ขายบ้านหรือว่าขายรถแล้วคุณขยันคุณสามารถขายได้มากนะครับคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงคือคุณทำมากคุณก็ได้มากอะต่างจากคนที่ทำงานประจำทั่วไปครับที่คุณจะทำน้อยหรือคุณจะทำมากคุณก็ได้เท่าเดิมครับตราบใดที่คุณยังตอกบัตรตรงเวลานะครับคุณทำงานตามเวลาคุณก็ยังได้เงินอยู่นะครับอย่างที่ผมตอนที่ทำงานประจำเนี่ยคนที่ขายเก่งๆครับรุ่นพี่ผมเพื่อนๆผมที่ขายเก่งหลายๆคนเนี่ยเขาก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเดือนหนึ่งนะครับประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทเลยนะเรียกได้ว่าโอ้โหรวยมากเลยครับซึ่งคนพวกนี้เนี่ยทำงานแป๊บๆครับเดี๋ยวก็ปิดหนี้บ้านปิดหนี้รถได้แล้วครับคือคือเขาทำงานแป๊บกันแบบแป๊บเดียวมากนะครับสองคือ คุณต้องเป็นลูกจ้างมืออาชีพหรือเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงครับยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นลูกจ้างมืออาชีพเช่นหมอเช่นวิศวะหรือว่าตำแหน่งสูงอย่าง ซี อี โอ ในบริษัทใหญ่ๆซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยจะเงินเดือนสูงมากครับผมเห็นใน Facebook ของเซลล์ที่ผมซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับเขาโพสต์ตลอดเลยครับว่าคุณหมอมาซื้อรถอีกแล้วคุณหมอคืออาชีพหมออาชีพแบบวิศวะเนี่ยมาซื้อรถบ่อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยหมอเนี่ยเขาก็เป็นลูกจ้างของโรงพยาบาลถูกไหมครับเป็นลูกจ้างของรัฐดังนั้นเขาก็เป็นลูกจ้างอยู่แต่เขาเป็นลูกจ้างที่เงินเดือนสูงนะครับแต่ การที่คุณจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยมันค่อนข้างยากครับ เพราะคุณจะต้องมีคุณสมบัติ สาม ข้อนี้ หนึ่ง คือคุณต้องเก่ง คุณอาจจะต้องเรียนจบนอก คุณอาจจะต้องการศึกษาสูงนะครับ คุณจะเรียนไม่เก่งการศึกษาน้อยแล้วไปเป็นหมอเงี้ยไม่ได้ครับ คุณจะเรียนไม่เก่ง คุณจะเรียนไม่รู้เรื่อง เรียนสอบตกแล้วไปเป็นวิศวะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ตึกถล่มอะไรหมดเลยนะครับ สอง คือคุณต้องไต่เต้าเลื่อนตำแหน่งตามลำดับขั้นครับ คุณต้องรอลำดับขั้นในบริษัทนะบางที สาม คือคุณอาจจะต้องมีเส้นสายครับ บางคนเนี่ยเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นพ่อแม่ของประธาน เป็นพี่น้องนะครับ ก็สามารถตัดหน้าคุณ แล้วก็ขึ้นเป็นผู้บริหารได้เลยก็มีนะครับ จะเห็นว่าการที่คนธรรมดาอย่างเราเราเนี่ยที่เรียนไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้จบนอกนะครับ มันยากมากครับที่คุณจะไปถึงตรงนั้นได้นะครับ ที่สำคัญคือในองค์กรหนึ่งเนี่ยมันจะมีตำแหน่งสูงๆแค่ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ ในตำแหน่งแบบที่มันสูงๆ เป็น ซี อี โอ เป็น ซี โอ โอ เป็นอะไรแบบนี้ มันจะมีแค่ไม่กี่คนครับ แต่ในบริษัทของคุณมีคนทำงานเป็นร้อย นั่นหมายความว่าคุณจะต้องแข่งกับคนเป็นร้อยนะครับ กว่าคุณจะเป็นหนึ่งในร้อยได้เนี่ยมันยากมากครับ เผลอๆเนี่ยคุณทำงานดีแค่ไหน คุณก็แพ้เส้นสายครับ เห็นไหม มันก็เลยทำให้การที่คุณจะรวยในฐานะลูกจ้างเนี่ยมันค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามันแข่งขันสูงและความแฟร์เนี่ยมันน้อยครับ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ยคุณจะทลายกฎข้อนั้นไปเลยครับ หนึ่งคือคุณไม่ต้องจบนอกก็ได้ คุณอาจจะไม่ต้องเรียนสูงก็ได้ คือมันไม่มีใครมาขอดูวุฒิการศึกษาของคุณ ไม่มีใครมาขอดูว่าคุณได้เกียรตินิยมหรือเปล่า นึกออกไหม แต่คุณจำเป็นต้องเก่งในด้านนั้นนะ ซึ่งไอ้ความเก่งเนี่ยมันฝึกฝนก็ได้ครับ คุณเรียนใน YouTube คุณจะอ่านหนังสือ คุณจะฝึกจากคนเก่งๆก็ได้นะครับ อย่างคุณพิมรี่พาย บังอาซัน หรือว่ากะฟานะครับ ที่เขาขายออนไลน์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียนสูงนะครับ เขาก็ยังสามารถทำธุรกิจสามารถรวยได้นะครับ บางคนเนี่ยเรียนไม่จบด้วยซ้ำนะครับ แต่เขาฝึกทักษะจนเก่งอ่ะ เขาขายเก่งอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรวยได้ครับ สองคือคุณไม่จำเป็นต้องรอลำดับขั้นครับ ถ้าคุณขยัน คุณพยายาม คุณฝึกฝน คุณพัฒนาตัวเองตลอด คุณสามารถก้าวกระโดดได้ทันทีครับ สามคือคุณไม่ต้องมีเส้นสายครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ลูกค้ามาซื้อของจากคุณอ่ะ ผม ผมเส้นใหญ่ ผมเส้นใหญ่ คุณซื้อของจากผมไหมล่ะ ก็ ก็ไม่ครับ ดังนั้นเนี่ยการทำธุรกิจจึงเป็นหนทางสู่ความร่ำรวยที่ง่ายกว่าการเป็นลูกจ้างนั่นเองครับ สรุปคือไอ้คำว่าไม่มีใครรวยจากการเป็นลูกจ้างเนี่ยมันก็ไม่จริงเสมอไปครับ แต่มันอาจจะเป็นหนทางที่ยากหน่อย แต่ถ้าพูดว่าไม่มีใครรวยจากการเป็นพนักงานตอกบัตรและไปนั่งทำงานในออฟฟิศแปดชั่วโมงเนี่ย อันนี้อาจจะใช่ครับ เพราะว่าคนที่ตอกบัตรทำงานแปดชั่วโมงโง่ๆอย่างเงี้ยครับ คือคุณทำให้ตาย คุณ คุณทำให้ตาย คุณก็ไม่รวยหรอก ซึ่งตัวผมเนี่ยผมรู้ดีว่าผมไม่สามารถที่จะรวยในสายงานลูกจ้างได้ครับ เพราะว่าหนึ่งผมไม่ได้เรียนจบสูง แล้วก็ผมก็ไม่ได้มีเส้นสาย แล้วก็ผมก็คงไม่เลือกให้ใครมากำหนดชะตาชีวิตผมว่าเฮ้ยคุณจะเลื่อนตำแหน่งนะ เฮ้ยคุณไม่ได้เลื่อน คือทำไมผมต้องรอให้คนมาจิ้มผมอ่ะ ผมจึงขอเลือกเส้นทางธุรกิจ เพราะผมคิดว่ามันรวยง่ายกว่าสำหรับผมนะ และผมก็คิดถูกจริงๆครับ อย่างคำกล่าวหนึ่งครับที่ผมเคยคุยกับลูกเพจในแชทนะครับ เขาทักผม เขาเป็นทหารแล้วเขาทักผมมา แล้วก็มาปรึกษาธุรกิจเนี่ย เขาพูดคำหนึ่งที่ผมชอบมากเลย เขาบอกว่า ผมอยากวิ่งตามความฝันครับ ไม่ได้อยากวิ่งตามนาย ผมจึงขอเลือกหนทางธุรกิจมากกว่าข้าราชการ ดังนั้นครับ ถ้าคุณไม่ได้มีต้นทุนสูงแบบผมนะครับ ไม่ได้เรียนจบมาสูง ไม่ได้เรียนเก่ง ไม่ได้จบหมอ ไม่ได้จบวิศวะ แต่คุณอยากจะรวย อยากจะทำธุรกิจเนี่ย ผมแนะนำให้คุณแอดไลน์มาที่ at sign สมองไหลนะครับ หรือว่ากดลิงก์ที่หน้า bio ผมก็ได้ครับ แล้วทุกครั้งที่มีไลฟ์สอนการขายสอนการตลาดสอนการทำธุรกิจเนี่ย ผมจะไลฟ์บ่อยๆนะครับ ผมจะแจ้งเตือนไปที่มือถือของคุณเลยครับ ถ้าคุณแอดไลน์นี้ไว้